สวัสดีครับชิงหลิวโคราชครับนี่ครับพามายามหนูอีกแล้วครับวันนี้ครับไกลบ้านอยู่ครับวันนี้ประมาณสองกิโล นอกมันมาดักไว้หน้าวันนั้นแกก็ไปดักอีกฝั่งหนึ่งผมมายามของน้องก่อนครับแล้วค่อยไปดูของหน้าต่อ
ตรงนี้วัตถุ ตรงนี้วัตถุเลย นี่ถูกเลยนี่
ไหนนาย วันนี้ครับคันแรกครับไม่โดนครับ
โดนครับผม
โอ้บักป่ามันวันนี้
ป่ามันป่ามัน
ยังไงต้อง
เอ้าเงียบเลยวะตรงนี้ก็มีตัวนี่
นี่ก็เงียบ
เงียบเลย
นี่ก็เงียบ
เงียบเลยครับผมตอนนี้ เอ้าทำไมมันเงียบป่าช้าเลยวะ
เออเงียบพิษเลยวันนี้
อืม ขอต้องแบบที่จะป่าที่ไหน
เงียบ ของนั่นหลอดนะจะมีรุ่นอยู่แกหลายคัน เกือบสามสิบเนี่ย
ป่า ดูนี่นะ โอ้เงียบ มีป่าช้าเหงาเลย
เออเงียบต้อง โอ้เนี่ยหนูแผงน่ะมีนะเนี่ยหนูปุ๊กใหญ่หนูแผงใหญ่
นี่เลย ผมว่า
อืมแถวนี้เลยป่าแบบนี้เลย
ผมว่าเรามาวาง นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ดักข้างในยังไม่ติดเลย
อืม
รอดูต้องรอดูรอบดึกเลย
เดี๋ยวมารอบดึกอีกรอบนึงนั่นก็ไม่ติด
โอ้โหทำไมมันแห้วอย่างนี้
นี่ก็ไม่ติด
แห้วเลย กินแห้วแทน
เออว่าต้องหมดแล้วว่าต้องอุ้ย
รู้อย่างสวย
เนี่ยสามสุดท้าย
ยังเดี๋ยวใคร อ้าวติดกินหนูน้อย
ติด ไหนหนูอะไร
<laughs> หนูน้อย
ไหนหนูซิงเนี่ยไหนต้องดูดิ
ดูสิ
โอ้ ดูตัว
<laughs> ตัวเดียว
โอ้ได้หนูซิงครับหนูน้อย
โอ้ยเหงื่อแตก
หนีบเนี่ย
นะ
จากหลังต้องสิ
ต้องมีอย่างตีเสียเที่ยวดิ
อีกสองหลังมันต้องได้ยักตัวไป นั่นยังไม่ติด
หลังมันอยู่ข้างหลัง หลังตอนหลังสุดท้ายละ
สองหลังสุดท้ายคือหลังสุดท้าย
หลัง หลังสุดท้าย จ้าเอ๊ะ
เงียบกริบ
แต่มันก็มีรอยมันก็มีรอย
ไหนรู้มันต้อง
เจาะอยู่ ฮะนี่ตรงนี้
อืม
มันไม่ค่อยมีเลยตอนนี้
ไปดึกๆกันแล้ว
ลึกๆนี่แหละ
ไปแล้วว่ากัน
ก็เลยไม่ได้นั่นแก
อืมจะได้ฟังไหน
ตรงนี้แหละแต่ไม่รู้แกไม่ใช่นั่นตอนเช้า
ไป ของจะชนไหลไหม
ก็ สิบหลัง
โหสิบหลังเอง
อืม
โอ้โหของนั้นหลอดได้หลายเนาะ
ผมหลอดก็ยืมจับของ มาในของ
สะท้อนเนี่ย
ตะโกนมา
โอ้ ไปดูหน้าต่อครับ ชักทางไหนแล้วต้อง
ได้อยู่
ของน้องไม่ติดครับสิบห้าหลังได้หนูซิงตัวนึง อุ้ยหนาวครับหนาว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  จะมืดมืดหน่อยนะครับเรื่องบ้านผมไม่มีไฟฟ้า
มีไฟฟ้าอะไรเลย
<laughs> นะครับนี่ที่ไฟเห็นไฟไหมนู้นไกลๆนะครับ อันนั้นคือลำตะคองนี่ครับนั่นข้างบนไฟกระพริบนั่นคือเขายายเที่ยงครับ บ้านผมอยู่บนเขา
ไฟไม่มีเลย
หนาวมากเลยครับนี่ลมโอ้
ไฟฟ้าก็ไม่มี
นู่นครับไฟกระพริบแดงๆนู่นอันนั้นคือลำตะคอง เขายายเที่ยง
โอ้
เอ้ยหนาวหนาวหนาว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนมายามเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูวิวสวยๆเลยครับโอ้โหหนามปัก
ตรงนี้แกคู่ยัง ยังตรงนี้
ดูฮะ
อยู่
อู้ทางหนูสวยด้วย ดูว่า อู้ทางสวยมากเลยครับ
เออผมว่า
หนูแผงเลยนี่
ทุกแผงเลย
มันแต่หนูแผงเท่านั้นเลยครับนี่อยู่ในป่าแบบนี้ เป็นไงเรื่องนารอด หอยต้องเงียบกริบเลย หอยต้องไม่ติดเลย เออไม่ได้เลย โอ้ มีหนามกระสุนยังคักเนาะ ไหนดู โอ้โหครับนี่ครับ เดี๋ยวไม่ต้องส่องเดี๋ยวมันมองไม่เห็นนี่ ครับหนูปุ๊กครับตัวหนึ่ง
ขาวตัวนึง
แล้วก็หนูทองขาวตัวหนึ่ง ไปสองตัวครับหนูอะไรน่ะ
หิวเลย
ไหน
นี่เจ๊ถูก
ไหน เอานี่ครับตีครับหนูปุ๊กครับโอ้โห มาก็หน้าเมื่อกี้นี่ ติด เออโอ้สวยอยู่ครับตัวนี้ใส่สวย ใส่สวยแกพูดเป็นปลาเลยตัวนี้ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้อืม โอ้สวยครับ นี่ครับสวยอยู่ครับนี่ อย่างมันดีเดนี่นะนี่นะโอ้ยยางนี่ มันยศเป๊ะเป๊ะเลยเด อ่ะ
ของเขา
ไหน หนูทองขาวเนี่ย
พันนี่ติดสองตัวแล้วนี่
อืมหนูทองขาวครับเดี๋ยวมันชอบอยู่ในป่าหนูทองขาวยังวะ
อืม พันนี่ติดสองตัวแล้วนี่
อืม
เที่ยวแรกก็ติด
อืม ตัวตัวตัวใหญ่เนอะ
อืม
ดูตัวเท่าหนูปุ๊กเลยดูวะนี่
นั่นแหละ
โอ้โห อืม เนี่ยหนูแผงน่ะมีนั่นน่ะหลอด
นี่แต่มันว่าเขา
ไม่เข่าเนี่ยป่าอยู่หนูแผงก็อยู่หลาย หนูแผงใหญ่ แต่ตัวสี่เลยใช่ไหมน่ะหลอด
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกทีนึงนะครับค่อยมายาม
เออข้าวนะ
เช้าเลยเดี๋ยวมันดูจะน่าจะได้อยู่น่าจะได้เพิ่มอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่ากี่ตัว
บางทีหนูออกตอนเช้าเนาะ
ใช่มันที่หนูมันเดือนมันหงายด้วยครับ
เลี้ยงแพะเลี้ยงงัวดีกว่ามันขายง่ายกว่า
อืม
มันตายมันก็ ขายได้เนาะแพะ อันนี้ที่ทองขาวนี่
ไหน
นะ นี่ทองขาว
เอ้าไหนอ่ะ นี่ไงหนูทองขาวโอ้มีแต่หนูทองขาวไม่ต้อง ไหนนาย เออนี่ก็ทองขาวนี่ไม่ตายเลย ทองขาวหลายๆสองตัวเลย น้อยต้องติดทองขาว ของน้องได้ทองขาวสามตัวครับ นี่มีติด
ลอยมากุยมันอยู่ที่แท้แต่ไม่มาติด
อืม อืม นี่อะไรลูกปุ๊ก ไหน โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ครับโอ้ นี่ครับ ลูกปุ๊กครับ
ที่ตีนด้วย
ยังไม่ตายเลย
อืม
ยังไม่ตายเลย ติดขามัน
อืม อืม ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้มันย้อนแสงเลยนี่ทำไมแสงเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อแฟต ไหนนะหลอดโอ้ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ครับทุกตัว
รวมไว้ติด
อืมตัวนี้
มีเจอแผงอย่างนี้เนาะ
อืมมันจะดูแผงใหญ่เลยโอ้ถึงว่ามันกินมองไม่เห็นถ่ายแฟต ไม่ได้พีทแฟตแต่เมื่อคืนนี่ อือหือดูพุกนอนต้อง
อู้นักตัวเดียวเลยเด็
ใหญ่เนาะตัวนี้
อ้วน เนาะ หนูแผงใส่ต้องผมต้องไปหาเองซะมั่ง
มาหาเท่าไหร่ต้อง
ฮะ
ลูกแผงปีนี้ไม่ค่อยหลายเนี่ย
หมดละอันนี้บ่ละ
อืม กลาง
หมดแล้วนี่นะ หมดแล้วต้อง
เสร็จแล้ว
หมดแล้วครับ ได้ประมาณสิบกว่าตัวเนี่ย เมื่อคืนเมื่อคืนสี่มาเช้าสามแล้วก็นี้เท่าไหร่นี่
อันนี้
นี่สี่
มันมีสี่
เจ็ด
สิบอืม แค่ได้สิบกว่าตัวเนาะ ได้สิบสองสิบสามสิบสี่แค่นี้แหละ
อะไรนะ
ปลอม เดี๋ยวไปดูหนูรวมอีกทีนึงครับกลับบ้าน โอ้หนูปลูกไส้สวยตัวนี้โอ้อ้วนปักเลย
หนักชิบหายตัวเดียว
อืมไม่ได้หนูแผงยักทีเลย
แต่ลูกแข็งนี่
อืม
แต่ต้องไปดึง ดึง ดึง ดึงของ
นี่ครับมาดูหนูที่ได้นะครับเมื่อคืนก็เมื่อเช้านี่ครับ แต่หนูปลูกสามตัวครับ ตัวนี้ไส้สวยอยู่ครับนี่ ปลูกสามตัวแล้วก็ที่เหลือก็เป็นหนูทองขาวครับ กำลังที่ทำกันครับนี่ครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเลยครับเด้อถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ